วันนี้พีทรี่กับสามีกำลังจะออกไปณจุดใดจุดหนึ่งในสมุดพาสปอร์ตนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหน ตกลงเราจะไปที่นี่กันก่อนนะคะ Alchemist Mosque นะคะ เวลาเปิดนะ เที่ยงนะคะ เที่ยงวันถึงห้าโมงเย็น Khamis Mosque นะคะ มาถึงแล้ว ต้นมะขามเทศ ตรงแถวสี่แยกเลยค่ะ ทางเข้าเล็กนิดนึงนะคะ สามีพีที่เดินนำหน้าไปก่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ใช่ดอกผกากรองไหมคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ แวะมาดูนิดหน่อย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทางนั้นนะคะ เห็นตรงนี้ร่มรื่นดีก็เลยแวะมาดูนะคะ ต้นอะไรเอ่ย ใช่ต้นที่อยู่แถวทะเลหรือเปล่านะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เคยเห็นผ่านอยู่นะ แวบๆ ใช่ต้นไอ้นี่หรือเปล่า ถั่วทะเลเหรอ ไม่แน่ใจ ถ้าใครทราบช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะว่าต้นอะไร ทำการปรับปรุงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นนะคะ แต่ว่าพี่ๆต้องไปสแกนบาร์โค้ดก่อนนะคะอืม นี่อะไรเอ่ย ในคลิปนี้พีทรี่ลืมถ่ายทำวิดีโอวิธีการ สแกนบาร์โค้ดให้ดูนะคะ และสามีพีทรี่ก็กำลังถ่ายทำด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลยลืมไปนะคะ นี่นะคะโปสการ์ด อ่า อันนี้คือที่ที่พีทรี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เดินไปดูตรงนั้นนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ เหมือนสแตมป์นะคะ อันนี้เงิน เงินบาเรน Baby, is this one they they use it before, right? For real?
Yes, yes.
อ๋อ นี่เงินบาเรนสมัยก่อนนะคะ หนึ่งดีนาร์นะคะ เขาใช้เป็นรูปของสถานที่นี้นะคะ หนึ่งดีนาร์นี่เริ่มใช้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลิกใช้ล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสอง นี่เองนะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องเศษเครื่องถ้วยชามนะคะ ก็เป็นพวก อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะ อ๋อ เป็นเม็ดจิวเวลรี่ค่ะ พวก เอ่อ เครื่องประดับหินนะคะ เนี่ย ลายสมัยก่อนจะเป็นประมาณนี้นะคะ พวกไหนะคะ แล้วก็เศษจากพวกไหนะคะ ที่แตก Craft craft product diet what about diet
What they eat before, no?
อ๋อ ก็ให้ดูนะคะว่าแถวๆนี้คนสมัยก่อนเขากินอะไรคะ มันมีเศษกระดูกที่เขาเจอนะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้ที่เขากิน แล้วเขาใช้หินเนี่ยบดเป็น เป็นแป้งนะคะ ทำขนมปังนะคะ ก็มีหินลับนี่ด้วย อันนี้คือสามีพี่ที่บอกมาก่อนหน้าที่พี่จะถ่ายนะคะ และนี่ก็เป็น เอ่อ เป็นหินแกะสลักนะคะ น่าจะเป็นส่วน ส่วนจากข้างนอกนะคะ ที่เขามาเก็บรักษาไว้ข้างใน จะไปดูข้างนอก คามิสนะคะ แปลว่าวันวันพฤหัสนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ มันเป็นตลาดนะคะ เอ่อ ชื่อคามิสบริเวณที่นี่นะคะ มันเป็นเพราะว่าแถวๆนี้นะคะ มันเป็นตลาดนัดมาก่อนนะคะ เป็นตลาดนัดวันพฤหัส เขาก็เลยตั้งชื่อแถวนี้ว่าคามิสนะคะ เนี่ยค่ะ สมัยก่อนจะเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยค่ะ เป็นตลาดมาก่อน ตรงนู้นเป็นมอสนะคะ ไม่รู้พี่ที่จะได้เข้าไปดูหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเวลาปิดแล้วด้วยนะคะ We will not go inside. Uh, they close. They are closed.
Close already, but they open for us.
Uh
They close five p m.
สรุปแล้ววันนี้พี่ที่ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ บริเวณมอสนะคะ เพราะว่ากำลังทำการก่อสร้างอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายนะคะ ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ใครชอบคลิปของพีทรีนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของพีทรีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ